สวัสดีครับ วันนี้หนุ่มพนาชาแนลมาในส่วนของอุทยานราชภักดิ์นะครับ ผมนั่งรถรางกันขึ้นไปที่อุทยานราชภักดิ์นะครับ นี่รถรางบริการนักท่องเที่ยวครับ
นะคะมาขอพรพระองค์ท่าน
ด้านนี้เป็น อุทยาน
ลงนามเทิดพระเกียรตินะคะทูลน้อมพระบาทสมเด็จพระองค์มาถึงอุทยานราชภัฏและเชิญทุกท่านเลยค่ะ
ราช ราชภัฏ ในส่วนของ พระพุทธ
ท่านมาลงนามเขียนชื่อนามสกุลได้ทุกท่านเลยนะคะ
พระเจ้าทั้ง เจ็ดพระองค์ณที่นี่นะครับ องค์ที่หนึ่งคือสมเด็จพ่อขุนรามคำแหงมหาราช องค์ที่สองสมเด็จพระเจ้านารายณ์นเรศวรมหาราช องค์ที่สามสมเด็จพระเจ้านารายณ์มหาราช องค์ที่สี่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช องค์ที่ห้าสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช องค์ที่หกสมเด็จพระเจ้า พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และองค์ที่เจ็ดสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวมหาราชนะครับ นี่คืออุทยานของที่สร้างในสมัย รัชกาลที่เก้าเรานะครับ ตอนนั้นท่านยังมี ชีวิตอยู่นะครับ นี่คือพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะครับ พระราชประวัติมันรายละเอียดเยอะแยะครับ ส่วนนี้ก็เป็น องค์ที่สองสมเด็จพระเจ้า พระนเรศวรมหาราชนะครับ ตรงนี้ครับ องค์ที่สาม ก็เป็นสมเด็จพระเจ้า พระนารายณ์มหาราชครับ องค์ที่สี่ก็เป็นสมเด็จพระเจ้า ตากสินมหาราชนะครับ นี่ครับ คือรายละเอียด สมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะครับ ส่วนองค์นี้ก็เป็นสมเด็จพระเจ้าจอมพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ และองค์สุดท้ายคือสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวมหาราชนะครับผม ในในส่วนของอุทยานราชภัฏนะ ที่จะพาเยี่ยมชมวันนี้ มีรถรางบริการนักท่องเที่ยวนะครับ บรรยากาศวันนี้ก็ ฟ้าเปิดครับฟ้าไม่ตกครับ กว้างครับ เริ่มเริ่มออกกันเดินทางแล้วครับ เดี๋ยวผมจะมองภาพมุมกว้างของ อุทยานราชภัฏตรงนี้นะครับว่าความสวยสดงดงามเป็นยังไงนะครับ เริ่มเดินทางครับ ไป นี่คือบรรยากาศโดยรอบ ของในอุทยานราชภัฏแห่งนี้นะครับ ต้นไม้ต้นปาล์มสวยงามนะครับ นั่นคือส่วน เขาตะเกียบที่ ไปพักแรมอยู่ด้านโน้นครับ จากที่พักมานี่ก็ประมาณสี่กิโลได้ครับ ในส่วนที่ครับด้านโน้นก็เป็นลานจอดรถครับ ส่วนอุทยานแห่งนี้
จะหาแม่เหรอ
ที่โดยรอบครับ
อยู่กับตาแหละ
ผมมาที่นี่เป็นครั้งที่สี่แล้วครับ สมัยที่ผมมาครั้งแรกๆต้น ต้นปาล์มต้นตาลพวกนี้ยังต้นเล็กนะครับตอนนี้เจริญเติบโตสวยงามมากครับ ไปครับ ในส่วนทางเข้าครับนั้นถนนใหญ่ จะเริ่มเข้าจุดไฮไลท์ของ อุทยานแห่งนี้นะครับ ในส่วนของ อุทยานแห่งนี้ โดยรอบ ส่วนเขาตะเกียบ ที่ผมไปพักแรมเมื่อคืนครับ อุทยานเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลงไปถ่ายทำตรงนั้นข้างล่างอีกทีหนึ่งนะครับ สวยมากครับ พระเจ้าแผ่นดิน ครั้ง
เดี๋ยวเที่ยวนะครับเดี๋ยวส่งท่านนะครับที่หน้าเต็นท์อำนวยการนะครับด้านในส่วนของเต็นท์นะครับตรงนี้น่าจะเป็น สักการะนะครับเดี๋ยวของนางถวายพระพรนะครับผมเราเตรียมดอกดาวเรืองไว้ให้นะครับนักท่องเที่ยวสามารถรับดอกดาวเรืองได้ฟรีนะครับผมไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับนักท่องเที่ยวท่านใดนะครับที่ต้องการจะถ่ายภาพนะครับเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับก็เรียนเชิญได้เลยนะครับที่ลานหญ้าเทียมนะครับหรือจะเป็นมุมมองที่มีว่านะครับด้านข้างก็ได้เช่นกันนะครับตรงไฟเกาหลีนะครับ
อุทยานตรงนี้ครับ มากเลย
ถึง สิบเจ็ดนาฬิกาพอไหมครับ
อันนี้คือส่วนของ อุทยานราชภัฏนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นแผ่นบูชานี่ก็คือครับ เข้าสู่ อุทยานราชภัฏ ของที่นี่ความสวยสดงาม ใส่ ใหญ่ ด้านหน้าครับ วันนี้ก็คณะทัวร์เอ่อมา บูชาของบูชาแผ่นเหรียญครับ สักการะบูชา พระเจ้าทั้ง เจ็ดพระองค์ ที่นี่นะครับ อุทยานราชภัฏครับผม สวยสดงดงามครับใครผ่านไปผ่านมาก็ แวะเที่ยวแวะชมอุทยานแห่งนี้ได้นะครับผม ขอบคุณครับ